เป็นโคบูใส่มาในหลอด อร่อยอืม
จะเป็นอัญชันมะพร้าวกับเก๊กฮวยน้ำผึ้ง
มะตูมกับลำไยอื้อหือหอมมากเลยค่ะ อุ๊ยว้าวมากอันนี้ ยกให้ที่หนึ่งเลยค่ะเมนูนี้ วันนี้ Coffee Bla Bla นะคะ ก็พากันมาอยู่ที่ทองหล่อค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่หน้าร้านกาแฟที่เป็นร้านขายยาที่มีคอนเซปต์ว่าไม่ต้องป่วยเราก็มาได้ หรือว่าถ้าใครป่วย เราจะแวะซื้อยาก่อนแล้วก็ขึ้นไปกินกาแฟก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะ ขึ้นไปอีกนะคะ ยังไม่ถึงค่ะ ตอนนี้เราเพิ่งอยู่ที่ชั้นสองกัน มาถึงแล้วร้านคาเฟ่อยู่ชั้นสามนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทานกาแฟ
กาแฟจะมีสองตัวค่ะ ชอบทานแบบสมุนไพรไหมคะ จะเป็นตัวมะตูมลำไยค่ะ แล้วก็จะเสิร์ฟพร้อมกับกาแฟโคบู
ลองดูเนาะแปลกๆแปลกๆดีค่ะ มีเมนูแนะนำเป็นอะไรบ้างเก๋มาก
จะมีเป็นเครื่องดื่มตามกรุ๊ปเลือดค่ะ
พี่เลือกกรุ๊ปโอค่ะ เอากรุ๊ปโอแล้วกันค่ะ
ได้ค่ะ
ซื้อครบ สามร้อย ได้ส่วนลด ห้าสิบ บาท ลงไปซื้อของสินค้า ยา ดื่มออร์แกนิก ได้หมดเลยใช่ไหมคะข้างล่างโอเค
ได้หมดเลยค่ะ
เลิศมากเลยค่ะ ดีงามสุดๆค่ะ แล้วระหว่างรอกาแฟนะคะ เมื่อกี้เราขึ้นมาจากอีกทางหนึ่ง เดี๋ยวเราสามารถลงไปอีกทางนึงได้เลยค่ะ เดี๋ยวลงไปดูร้านขายยากันก่อนเนาะว้าว ของเยอะมากเลยค่ะ มีเครื่องสำอางด้วยนะจ๊ะ ลิปสตงลิปสติก พวกนี้เป็นสินค้าออร์แกนิกหมดเลยนะคะ เครื่องหอมมากมายเลยค่ะ เข้ามาในร้านแล้วกลิ่นดีมาก กลิ่นสดชื่นมาก
Well, everybody, yeah, everybody, yeah. Take it up to the top, man, the party never stop. Make it loud, make it clear, let them know that we're here. Well, everybody, yeah, everybody, yeah. Throw your hands in the air, and if you do, and if you dare, turn it up, shake it down, and the world will spin another round.
อันนี้จะเป็น
เมนูแรกอันนี้เป็นอะไรคะ
เครื่องดื่มตามกรุ๊ปเลือดค่ะ อันนี้จะเสิร์ฟพร้อมกับกาแฟโคบู
อืม
อันนี้แนะนำให้ลูกค้าฉีดตัวโคบูเข้าไปในเครื่องดื่มนะคะ
เก๋มาก เป็นโคบูใส่มาในหลอด เราก็ฉีดปักลงไปเลย สำหรับเอ่อกาแฟตัวนี้นะ เป็นกาแฟตามกรุ๊ปเลือดนะคะ ซึ่งพี่เติร์ดก็เลือดกรุ๊ปโอ กรุ๊ปโอเนี่ยจะเป็นคนที่มีปัญหาทางระบบการย่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทานแล้วย่อยยาก ท้องเสีย ท้องอืดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้ตัวเองก็เป็นอยู่ เป็นอยู่ ตอนนี้ปวดท้องบ่อยมาก ก็คือเขาก็เลยจะให้กินเสาวรสค่อนข้างจะเป็นกรดช่วยในการย่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามาลองชิมกันเนาะอืม สดชื่นมากเลยค่ะ ทำจากเสาวรสแท้ๆเลยเนาะ เป็นคนชอบกินอยู่แล้วนะ Passion Fruit ตัวน้ำก็อร่อยค่ะ มีแบบน้ำเชื่อมนิดๆ ผสมกับโคบู กาแฟแบบอ่อนๆ บางๆเลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบกาแฟเข้มๆนะ ตัวนี้แนะนำเลยค่ะ มาแล้วกาแฟตัวที่สองของเรา
นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นกาแฟที่ออกเป็นสมุนไพรนิดนึงค่ะ จะเป็นมะตูมลำไยค่ะ แล้วก็เป็นกาแฟโคบู
อ๋อ เป็นโคบูอีกแล้วนะคะ มะตูมกับลำไยมาชิมกัน อืม อื้อหือหอมมากเลยค่ะ ปกติเป็นคนชอบกินน้ำมะตูมอยู่แล้วนะ อร่อยดีมันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นหอมๆอ่ะ ก็สำหรับใครที่แบบอยากทานกาแฟรสชาติแปลกๆใหม่ๆนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะที่นี่ เพราะว่ามีแบบกาแฟสไตล์สมุนไพร อืม เดี๋ยวไว้จะกลับไปลองทำที่บ้านบ้าง <laughs> เมนูสุดท้ายของเรา
ค่ะ
ว้าย มาพร้อมขนมด้วย
ตัวนี้จะเป็นกาแฟใบเตยค่ะ จะได้ความหอมหวานจากตัวนมใบเตย
ค่ะ อืม อร่อย อุ๊ย ว้าวมากอันนี้ คือรสเหมือนกินเอสเย็นนะคะ แต่ว่ามันมีกลิ่นใบเตยด้วย แล้วมันหอม แล้วมันเข้ากันมากเลยอะ ยกให้ที่หนึ่งเลยค่ะเมนูนี้ อร่อยมากค่ะ ขนมน่ารักจังเลย เดี๋ยวขอแอบถ่ายรูปนิดนึง อันนี้เป็นคุกกี้ signature เหมือนกันสองตัว อันนี้เป็นรสเก๊กฮวย อันนี้เป็นมะพร้าวอัญชัน ลองชิมเลย จะกินแบบ เป็น soft cookie นะคะ ตัวเนื้อแบบอาจจะร่วนๆนิดนึง มีกลิ่นเก๊กฮวยอ่อนๆค่ะ แต่ไม่ค่อยชัดมาก กลิ่นไม่ค่อยชัดมากเท่าไหร่ แต่ว่ารสชาติดีค่ะ ไม่หวานมาก กำลังดีเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวอีกตัวนะคะ มะพร้าวอัญชัน สีสวยน่ากินมากเลย มีกลิ่นหอมมะพร้าวคั่วๆ อันนี้อร่อยดีค่ะ คู่กับกาแฟอร่อยมากเลยค่ะ อันนี้เลิศเลิศ perfect ค่ะ จากที่เราได้ชิมมาทั้งหมดในวันนี้นะคะ คิดว่าตัวที่ชอบมากที่สุดน่าจะเป็นอันนี้ <laughs> ไม่ มัน มันมีความแบบ มันหอม แล้วรสกาแฟมันเข้มๆ มันตัดกันพอดีอะค่ะ ก็มีกลิ่นใบเตยหอมๆ ซึ่งเป็น combination ที่แปลกมาก มันไม่น่าจะเข้ากันได้ไง เออ คือตอนแรกเราฟังเราก็ยังแบบกาแฟใบเตย มันไม่น่าจะอร่อยอะ แต่ว่าแบบ เฮ้ย พอกินแล้วแบบอร่อย ว้าวมากค่ะ ส่วนตัวที่ชอบรองลงมาก็เป็นอันนี้ เพราะว่าเป็นคนชอบกินเสาวรสอยู่แล้ว ตัวคุกกี้ก็โอเคค่ะ รสชาติออกสไตล์ healthy ไม่หวานมาก ถ้าใครอยากมาก็แนะนำเลยค่ะ อร่อยทุกตัว ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เรียกว่าได้ชิมกาแฟหลากหลายเมนูเลย เป็นเมนูกาแฟตามกรุ๊ปเลือด สำหรับคนเลือดกรุ๊ปอื่นก็มีนะ กรุ๊ป เอ บี กรุ๊ป A กรุ๊ป O มีหมดเลย แล้วก็มีกาแฟฟิวชั่นสไตล์แบบไทยๆ แปลกๆ อะไรเงี้ย เพราะว่าคงไม่ค่อยมีใครเอาน้ำมะตูม น้ำลำไยมาทำกับกาแฟเนาะ แล้วก็ยังมีเป็นแบบสไตล์เอสเย็นที่มีกลิ่นใบเตยมาผสมด้วย เรียกว่าได้ลองครบทุกเมนูเลยสำหรับใครที่อยากจะมาทานที่ร้านนี้นะคะ ก็เดินทางสะดวกมากเลย ถ้ามาจาก บี ที เอส เนี่ยก็คือเดินเข้ามานิดเดียวเลยอยู่ปากซอยทองหล่อ หรือถ้าใครที่ขับรถมาก็มีที่จอดรถสะดวกสบายมากเลยค่ะ ที่จอดรถก็คืออยู่ติดกันเลยเป็นลานข้างๆค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Coffee Bla Bla ด้วยนะคะ ของพี่เติร์ดค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะคะ บ๊ายบาย
Yeah, everybody, yeah. Throw your hands in the air and if you do and if you dare, turn it up, shake it down, and the world will spin another round.